สวัสดีค่ะ วันนี้เด็กๆเรียกร้องที่จะมาฮาร์เบอร์แลนด์นะคะ ป๊าป๊าหม่าม้าก็จัดให้เลยค่ะ เริ่มต้นจากสไลเดอร์ แบบเล็กๆก่อนนะคะ แล้วมาใหญ่ อันนี้เล่นหลายรอบมากๆ ถูกใจค่ะ วันนี้หม่าม้ารับหน้าที่เป็นตากล้องนะคะ คอยถ่ายป๊าป๊ากับลูกสาวทั้งสองคนค่ะ จีน่าอยากเล่นสไลเดอร์มาก อันนี้จีน่าเล่นประมาณสิบกว่ารอบเลยค่ะ ถูกใจ อันนี้ก็เล่นได้นะคะ แต่น้องจะไม่ค่อยชอบเท่าไหร่เพราะเตี้ย อันนี้จีน่ากลัวเลย เพราะว่ามันชันมากเลยค่ะ อันนี้ก็เล่นหลายรอบอยู่ อันนี้นะคะ น้องชอบมากเลย ก็เล่นหลายรอบค่ะ ตอนนี้จีน่าเหนื่อยมากไม่ไหวแล้ว เล่นเป็นสิบสิบรอบเลย ก็มาที่ปีนเขาค่ะ เขาจะให้ปีนขึ้นเองนะคะ จีน่าถูกใจมากอันนี้ เนเน่ดูทรงอยู่ข้างล่างว่าจะเล่นดีไม่เล่นดี พอเห็นพี่เล่นลงมา อยากลองบ้าง ก็ปีนขึ้นไปค่ะ ปีนไป พยายามปีนไป รอบแรกก็ร่วงเลยค่ะ แต่ก็ไม่ละความตั้งใจนะคะ ก็เล่นได้ พอเล่นได้คราวนี้ขึ้นหลายครั้งเลยค่ะ เปลี่ยนมาเล่นแทมโพลีนมั่งค่ะ มันจะเป็นเกมนะคะ ตัวนี้ กระโดดดึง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 ถูกใจเด็กๆเลย เล่นทั้งพี่ทั้งน้องเลยค่ะ จีน่าก็เล่นด้วย อือหือ สนุกสนานกันใหญ่ อยู่ในกับเกมนี้ประมาณสิบกว่านาทีเลยค่ะ แล้วก็จีน่าก็มาขี่จักรยานแล้วค่ะ สนุกสนาน แล้วก็มาฝึกทักษะตานะคะ และความเร็วค่ะ ก็ช่วยกันสองพี่น้อง แล้วก็มาการทรงตัวนะคะ น้องก็ตามพี่มาติดๆเลยค่ะ ตอนนี้จีน่ารับบทเป็นจ่าฝูงค่ะ นำน้องทุกสิ่งทุกอย่างค่ะ นี่มาเล่นตัวนี้ค่ะ ดีที่มีพี่เขาคอยหมุนให้ด้วยนะคะ ก็เลยเล่นได้ เล่นไปเล่นมาชักมึนจีน่ากลิ้งมาก่อนคนแรกเลยค่ะ แต่เนเน่ยังจับเหนียวแน่นอยู่นะคะ เหนียวแน่นหลายรอบเลยค่ะ หลายรอบจนกระทั่ง เริ่มจะไม่ไหว สละเรือนะคะ วิ่งวิ่งมากลิ้งค่ะ มึนหัวค่ะ หลายรอบจัด แล้วก็มาตัวนี้ค่ะ สไลเดอร์ อันนี้เล่นกันเยอะมาก เรียกว่า ยี่สิบ กว่ารอบนะคะ โดยเฉพาะเนเน่ชอบมากค่ะ
ถ้าชอบพวกหนูฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ